ชานมไข่มุกมีผลต่อร่างกายอย่างไร ถ้าพูดถึงเครื่องดื่มหอมหวานเคี้ยวหนึบแสนอร่อย ก็คงต้องยกให้ชานมไข่มุก เป็นเครื่องดื่มสุดฮิตอย่างหนึ่งของคนทุกเพศทุกวัย เพราะว่าชานมไข่มุกสามารถหาซื้อได้ง่ายทั่วไป ในราคาที่ไม่แพงมากเหมาะสมกับความอร่อย แต่บางครั้งการกินชานมไข่มุกบ่อยๆ ก็ไม่มีประโยชน์ แถมทำให้ร่างกายต้องเสี่ยงเกิดโรคร้ายบั่นทอนสุขภาพอีกด้วย ซึ่งส่วนผสมหลักของชามุกประกอบด้วยชา ครีมเทียม มีไขมันทราน น้ำตาลทราย นมข้นหวาน ไข่มุก และผงเครื่องดื่มสำเร็จรูปที่แต่งกลิ่น จึงจัดว่าเป็นเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลและไขมันสูง โดยชาไข่มุก1แก้วมีแคลอรี่แตกต่างกันออกไป ตั้งแต่ 200 กิโลแคลอรี่ถึง 400 กิโลแคลอรี่ บวกกับปริมาณน้ำตาลที่มีสูงมาก ตั้งแต่ 8 ช้อนชาต่อแก้ว ไปจนถึง 11 ช้อนชาต่อแก้ว ซึ่งตามปกติแล้วใน 1 วันเราไม่ควรบริโภคน้ำตาลเกิน 6 ช้อนชาสำหรับผู้หญิง และ 9 ช้อนชาสำหรับผู้ชาย ทั้งนี้นอกจากน้ำตาลแล้ว ครีมเทียมที่มีส่วนผสมในชานมไข่มุก ซึ่งมีไขมันทรานก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพยิ่งกว่าไขมันชนิดอื่น จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคมะเร็ง โรคอ้วนง่าย และทำให้แก่เร็ว เท่านั้นยังไม่พอสำหรับความหวานเคลือบยาพิษของเครื่องดื่มชนิดนี้ เนื่องจากเม็ดไข่มุก สีดำๆที่หนึบๆนั่นล่ะ ก็เป็นอีกตัวการที่ทำให้อ้วน เพราะทำมาจากแป้งมันสำปะหลัง นำมาต้มกับน้ำตาลล้วนๆ ไม่ให้วิตามิน แร่ธาตุ หรือสารต้านอนุมูลอิสระใดๆทั้งสิ้น และที่น่าตกใจก็คือเจ้าเม็ดมุกดำวาวนี้ ให้แคลอรี่แตกต่างกันไปแต่ละสูตรตั้งแต่ 2 ถึง 4 กิโลแคลอรี่ต่อเม็ด ลองคิดดูซิว่าใน1แก้วชานมไข่มุกจะมีแคลอรี่เท่าไหร่ หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน QR Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube